เราได้กล้วยมาจากในสวนนะ กล้วยไอ้ น้ำว้าอะไรเนี่ย เพิ่งมาถึงบ้านประมาณ5 โมงเย็น ออกจากบ้านไปบ่าย3 โมงใช้เวลา2 ชั่วโมง กล้วยเล็กกล้วยน้อย <laughs> สงสัยจะลืมไอ้กล้วยไว้ในสวนมั่งลืมตัด คงไม่ลืมฮะ มันเป็นไอ้อันเล็กกันเนาะ แกน กล้วยไม่ค่อยสมบูรณ์อากาศมันร้อน อันนี้ยังดีหน่อยนะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย กล้วยน้ำว้า <laughs> พอได้กิน